สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะมาอัปเดตแล้วก็รีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหอมเลยสายพันธุ์ดั้งเดิมจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งคนเฒ่าคนแก่เนี่ยปลูกมานานมากค่ะ ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะคะ มาถึงรุ่นคุณยายค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณยายก็อายุ ห้าสิบหกสิบ อัพขึ้นนะคะสำหรับคนในชุมชนที่ปลูกหอมเลยจำนวนมากค่ะ มีเพื่อนฝากถามว่าตอนนี้หอมเลยเหลือหรือเปล่านะคะขอบอกเลยค่ะว่าที่มหาสารคามนะคะ มีแหล่งจำหน่ายหอมเลยหลายจุดหลายแหล่งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมาดูค่ะว่าหลังจากที่เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับหอมเลยที่บ้านป่าจันนะคะ ซึ่งอยู่ตำบลลาดลาดพัฒนานะคะ ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ หรือว่าโซนนี้ก็จะปลูกมานานมากค่ะ ก็จะปลูกบริเวณข้างๆถนนนะคะ ผ่านไปผ่านมาแถวบ้านเกิ้งบ้านลาดเนี่ยค่ะ ทุกคนมาที่บ้านป่าจันบ้านป่าจันนะคะ จะเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในโซนนี้แล้วก็ไปที่อำเภอคล้องวังค่ะ ที่กาฬสินธุ์เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่วันนี้กิกกี้จะมาโฟกัสที่จังหวัดมหาสารคามค่ะว่านอกจากเราจะมาทลายแหล่งหอมเลยนะคะ ในจุดนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ล่อยหลอแล้วก็หมดเกลี้ยงเนื่องจากว่ามีเพื่อนของเรานะคะ ที่ดูคลิปแล้วก็ได้มาซื้อที่แหล่งนะคะของ บ้านป่าจันนะคะ ซึ่งมาแต่ละครั้งเนี่ยก็สองร้อยโลสามร้อยโลนะคะทำให้ตอนนี้นะคะที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ไม่มีหอมเลย ที่จะขายในล็อตหนึ่งร้อยโลสองร้อยโลนะคะ ก็มีแค่แบ่งปันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็หมดเกลี้ยงเลยนะคะสำหรับบริเวณเขตของบ้านป่าจันในตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ ตอนนี้คุณยายก็กำลังลงกลุ่มใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ เพราะว่าที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยไม่ได้มีแค่แหล่งที่จุดนี้แค่ที่เดียวนะคะ วันพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ จะมีตลาดนัดมาอยู่ข้างๆกับ บริเวณคลองสงทวินนะคะ กิกกี้จะไปสอบถามคุณยายค่ะ เพราะว่ากิกกี้ก็รู้แหล่งในจังหวัดมหาสารคามหลายๆแหล่งนะคะ ที่เขาปลูกหอมเลยนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ชมในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะพาไปดูแหล่งใหม่ค่ะ